สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รู้งี้เทรดกับน้า แกะรอยกราฟ ฟังง่าย ย่อยง่าย จำกัดความเสี่ยง แนวคิด Smart Money Concept วันนี้เราอยู่ในหัวข้อของเรื่อง Structure นะครับ Structure คืออะไร คือโครงสร้างราคา โครงสร้างราคาสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เคยเข้ามาเทรดหุ้นหรือ Forex หรือคริปโต จะเข้าใจว่าเวลากราฟขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ คือขึ้นไปโดยที่ไม่มีความว่าย่อ แต่จริงๆแล้วโครงสร้างราคาของ อ่าโครงสร้างราคาหรือ structure ของราคาเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเป็นทรงอย่างนี้ครับ เด้งขึ้นไปและย่อ แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วก็ย่อ เด้งขึ้นไปแล้วก็ย่อ เด้งย่อ เด้งย่อ ในอย่างนี้เรียกว่าเทรนขาขึ้น นะครับ ในทางกลับกันเวลาที่เป็นเทรนขาลงก็คือลงมาแล้วเด้ง เด้งแล้วก็ลง ลงต่อ เด้งแล้วก็ลงต่อ แบบนี้เรียกว่าเทรนขาลง หรือการที่ราคาขึ้นลงแบบไร้ทิศทาง ไม่รู้อ่านไม่ออก ขึ้นหรือลงแบบนี้เรียกว่าออกข้าง โครงสร้างราคาแบ่งออกเป็น สาม สิ่ง สาม อย่างนี้ หรือเรียกว่าเทรน เทรน uptrend downtrend หรือเทรน sideway อ่ะ อันนี้คือพื้นฐาน หลักๆเลยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ แต่วันนี้นะมาพูดถึงเรื่อง structure structure คืออะไร คือโครงสร้างราคา ให้นึกถึงภาพการก่อสร้างแล้วกันเนาะ เวลาเราสร้างบ้านสร้างอาคารสร้างตึก โครงสร้างราคาจะประกอบด้วย หรือการสร้างบ้านหนึ่งหลัง เป็นอาคารพาณิชย์ละกันครับ ในแต่ละชั้น จะมีขนาดที่มองให้เท่ากันนะ มองแต่ละชั้นจะมีโครงสร้าง และมีขนาดที่ความสูงในแต่ละโครงสร้าง ย่อมใกล้เคียงกันหรือสูง เท่าๆกันอย่างเช่นความสูง สอง สองเมตรแปดสิบ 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 ชั้นหนึ่ง สองเมตรแปดสิบ ชั้นสองก็สองเมตรแปดสิบ ชั้นสาม สองเมตรแปดสิบ อะไรอย่างนี้ จะมีการออกแบบที่แตกต่างกันเล็กน้อยอย่างเช่น ชั้นแรก สอง สองเมตรแปดสิบ ชั้นสองเหลือสองเมตร หรืออะไรเงี้ย นั่นเรียกว่าโครงสร้างราคา อ่ะ เกริ่นมาพอแล้ว และโครงสร้างราคามันเกี่ยวผลหรือสืบโยงมา กับอะไรในการเทรดของเรานะครับ บนภายใต้ของ Smart Money Concept สิ่งแรกเลยที่คุณควรจะต้องรู้ คือเรื่องนี้ครับ เรื่อง โครงสร้างราคา มันจะมี higher H คือ high L คือ low H H คือ higher low H L คือ higher low นะครับ แล้วก็ lower high lower low อ่ะ ก็คือ ค่อยๆดูก่อนเนาะ ก่อนที่จะเกิด trend downtrend เนี่ย ราคามักจะขึ้นมาทำ high และก็ย่อ ยก เรียกว่ายกตูดก็ได้ ยกก้น ยกตูด หรือว่ายก ยก low อ่ะ จะมีคำว่า เอช แอล เนี่ยคือยก low แล้วพอเขายกเสร็จแล้วเขาก็ไปทำ high ตราบใดที่ราคาย่อลงมาไม่หลุดการยก low ราคาจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆ แต่ตราบใดที่มีเห็นไหมครับ เส้นแดงๆเนี้ยเกิดขึ้นมาตรงบริเวณนี้ทำการหลุด low เรียกผมเรียกว่า low แรกเลยนะครับ low แรกเลยเนี่ย หลายๆคนก็มองว่าหลุดยังไง หลุดยังไง หลุดแบบนี้ครับ อ่า หลุดแบบนี้ หลุดจากนี้มา อ่า ภาพชัดๆนะ เรียกว่าหลุด low มือใหม่หรือมือเก่าที่เขาไม่ไม่อินกับโครงสร้างไปอินกับ indicator ก็จะไล่ซื้อโดยใช้ sell stop หรืออะไรก็ว่าไป แต่หลากหลายคนก็จะถูกเด้งใส่หน้า เด้งมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนคนจมน้ำอะครับ ทุกครั้งที่ก่อนกราฟจะมีการเปลี่ยนแปลง เขาจะดีดสู้ขึ้นมาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งนะ ย้ำหนึ่งครั้ง และเขาถึงจะลงต่อ ตัวนี้ครับ การลงต่อตรงนี้จะเกิด lower low หรือ low ที่ต่ำลง ย้ำ low ที่ต่ำลง ตรงนี้แหละครับ จะเกิดสัญญาณตัวหนึ่งเขาเรียกว่า บี โอ เอส เรียกว่า break of structure break of structure เดี๋ยวเราจะขยายความใน อี พี ถัดไปนะครับ break of structure break of structure หรือเรียกคำสั้นๆว่า BOS นะครับ BOS จะมี BOS ใหญ่ BOS เล็ก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ตัวนี้ครับคือการยืนยันแนวโน้มของ downtrend แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่านี่คือ BOS เราต้องเจอคำตัวนี้ก่อนครับ ชื่อว่า CHoCH จะมีสองศัพท์เนาะ BOS กับ CHoCH CHoCH ก็คือ C H O C H ช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ยครับ ย่อมาจาก Change of Character เดี๋ยวจะมีภาคแยกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นแดงๆตัวนี้แหละครับ ที่ smc smc Smart Money Concept ได้จำกัดความไว้นะครับ บางคนเรียกว่า Market อ่าหรือการเบรกโครงสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ให้จำคำเดียวครับว่า CHoCH เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็น CHoCH แล้วเนี่ย นั่นแหละครับ กลไกในการเทรดของ Smart Money Concept ก็จะเกิดขึ้น หากเราเลือกทางถูกว่าจุดจุดนี้คือต้นเทรนของ downtrend ต้นเทรนของ downtrend คือต้นเทรนขาลงอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าครับ การเด้งครั้งถัดไปจะเรียกว่า lower high lower high คือ high ที่ต่ำลงกว่า high ก่อนหน้าอ่าฮะ มาดูกันนะ เดี๋ยวก่อนเอามา เนี่ยครับ เราอยู่ถึงตรงนี้แล้วนะ high ที่ต่ำลงกว่า high ก่อนหน้า High ที่ต่ำลงกว่า High สูงสุด อ่ะ ตัวนี้แหละครับ หลังจากนั้นแล้วนักเทรดเดอร์ใน Money Smart smc ผมย่อสั้นๆนะ smc จะเริ่มมองหาในการเทรด และถ้าหากคุณเลือกทางถูก คุณจะเทรดได้มีประสิทธิภาพหรือรีด อาร์ อาร์ ตามคอนเซปต์ของ Smart Money Concept ได้มหาศาล ได้มากกว่าที่คุณเคยเทรด เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ พอเกิด lower high เขาก็จะมีการแกว่งตัว แกว่งตัวหรือพักตัวเพื่อสะสมกำลังเกิด liquidity เดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวเป็นภาคขยายต่อ และทำการเบรกลง อ่ะ เบรกลงตามระบบ ตัวนี้แหละครับที่รอยปะตรงนี้ก็เรียกว่า BOS หรือ break of structure อีกครั้ง จนเจอ low ใหม่ และเขาก็เด้งสู้อีกครั้ง และก็ทำการเด้งลงจนเรื่อยๆ จนกว่าเทรนจะไม่มีการเปลี่ยน จะเปลี่ยนอีกครั้งก็ต่อเมื่อนี่ครับ เส้นตรงนี้จะกลายเป็น Change of character คือมีการเบรกของ lower high ก่อนหน้า หนึ่งครั้งและเกิดการย่อ ย่อลงมาไม่หลุด low เก่า และดีดขึ้นไปทำ BOS ตัวนี้แหละครับคือสิ้นสุดเทรนขาลง เดี๋ยวเรามาขยายความต่อเนาะ นั่นคือการสิ้นสุดเทรน เพราะฉะนั้นถ้าหากนักเทรดเดอร์รู้เรื่องโครงสร้างหรือ structure ของ downtrend แล้ว คุณจะมีท่าเทรดหรือจังหวะการเข้าทำที่เลือกทางถูกเปรียบเทียบเหมือนการขับรถอะครับ คุณขับรถถ้าเป็นการสวนเลนความเสี่ยงของพอร์ต หรือความเสี่ยงในการเทรดคุณจะสูงกว่าที่ขับรถตามเลน เราขับรถไปทำงาน เราขับรถไปเรียน เราขับรถไปเที่ยว ถ้าเราวิ่งสวนเลนมันอาจจะเร็ว มันอาจจะใกล้ เอ้ย สวนเลนไปซื้อของเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะง่าย แต่ความเสี่ยงจะสูงกว่า อ่ะ เรื่องนี้เรื่องโครงสร้าง structure นะครับ ตามหลักการของทฤษฎีดาว โอเค ผ่านไป เหมือนกันครับในเทรนขาขึ้นครับ เมื่อภาพต่อเนาะ เมื่อเขาทำ lower high และลงมากลายเป็น lower low เกิด change of character หรือเส้นแดงๆตัวแบบนี้ครับ CHoCH C H O C H หรือว่าคำว่า CHoCH CHoCH เสร็จแล้วมีการย่อย่อเด้งขึ้นมาทำ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้า และทำ low ที่ไม่ต่ำกว่า lower low แล้วดีดขึ้นไป ตึ้ง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้คำว่า BOS break of structure break มาแล้วเกิด higher high หรือ high ที่สูงกว่า high ก่อน เห็นไหมมันจะมี สอง high นี่ high เดียวนี่คือ high ก่อน และย่อลงมาทำ higher low high ที่สูงกว่า low ที่สูงกว่า low ก่อนหน้า low ที่สูงกว่า low ที่ต่ำสุด เรียกว่า higher low นะครับ และเกิดการ break higher high อีกครั้งเรียกว่า BOS ถามว่าทำไมต้องมาจำชื่อภาษาอังกฤษวุ่นวาย งง สับสน มันทำให้คุณทำเงินได้ มันทำให้คุณรู้ทางที่ถูกต้องได้ มันทำให้คุณเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ มีคำอยู่ไม่กี่คำ คำว่า CHoCH คำว่า BOS คำว่า H ที่ย่อมาจาก high L ที่ย่อมาจาก low higher high higher low lower high lower low ท่องซะแล้วคุณจะทำเงินได้ในตลาดนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เรียกว่า up trend start of up trend เกิดจากการที่เกิด high และทำ BOS ยก low ครั้งแรกที่มี lower high และ break BOS จะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ มีสอง BOS และมันจะ BOS ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น BOS ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิ้นสุดหรือเปลี่ยนเทรน แต่การทำการที่เราเข้าใจเรื่อง Smart Money Concept ตั้งแต่ CHoCH และย่อลงมาตรงนี้คุณได้ต้นเทรนอ่าข้อดีของ Smart Money Concept คุณจะได้ต้นเทรนความเสี่ยงที่ต่ำและจำกัดความเสี่ยงและสามารถรีด อาร์ อาร์ ได้สูงมากมากโอเค เคลียร์ ไปต่อครับ เพราะฉะนั้น BOS คืออะไร Break of Structure คืออะไร คือสิ่งที่เราต้องควรที่จะเรียนรู้กันนะครับ ไป เนี่ยครับ ตัวอย่างกราฟจริง การที่ราคาลงมาอย่างต่อเนื่องและมีการเด้งขึ้นมายังไม่ทำ high ใหม่ปุ๊บและเด้งลงมาและมีการย่อ ปึ้ง เราก็จะตีเส้นที่ high เมื่อไหร่ราคาเบรกขึ้นไปตัวนี้แหละครับ เรียกว่า BOS เมื่อไหร่ราคาเบรกขึ้นไป ตัวนี้เรียกว่า BOS เมื่อไหร่ราคาเบรกขึ้นไปเรียกว่า BOS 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 และก็ BOS เพราะฉะนั้นคำว่า BOS หรือ Break of Structure เนี่ย หมายความว่าอะไร ราคาที่สูงกว่า Higher high ถูกไหมครับ ราคาที่ทำราคาสูงกว่า higher high หรือ high ที่ราคาที่อยู่ยืนได้เหนือกว่า higher high เรียกว่า BOS Clear ดูตัวอย่างถัดไปครับ เรื่อง CHoCH CHoCH คืออะไร CHoCH คือหรือ change of character คือการเปลี่ยนแปลงของ character หรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ตัวย่อคือ C H O C H หรือว่าเรียกว่า CHoCH นะครับจำง่ายๆคือช็อกโกแลตนั่นแหละนะครับ CHoCH คืออะไรครับ มันเกิดจากอย่างนี้ครับ เกิด lower high ตัวนี้เป็น lower low เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามจากราคาที่ต่ำสุดและมีการทำ high ที่สูงกว่าทำ high ที่สูงกว่า lower high หรือ high ที่ต่ำกว่า high ก่อนหน้า โอเคเนาะ ตัวนี้เรียกว่า high เพราะฉะนั้นเส้นนี้ครับจะเกิดขึ้นทันที เรียกว่าเส้น CHoCH หมายความว่าราคาลงลงมาและมีการทำ high ใหม่ ขึ้นมา เส้นตรงนั้นที่เราเทียบจาก high สู่ high และมี high ที่สูงกว่า ตัวนี้จะเรียกว่า CHoCH CHoCH เป็นสัญญาณเตือนว่า <coughs> เมื่อไหร่ก็ตาม ย้ำเมื่อไหร่ก็ตามราคาหลุดมา ไม่ทำ low ราคาหลุดร่วงลงมาไม่ทำ low ใหม่ ตัวนี้ไม่ทำ low ใหม่นะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นการทำ low เดียว ตัว เอช แอล ไม่ใช่ ตัวนี้ low เดียว ไม่ใช่ สอง แอล L เดียว เนี่ยแหละครับ และเราก็ตี high ที่อยู่ใน high ก่อนหน้า ตัวนี้จะเรียกว่า BOS ตัวนี้จะเรียกว่า BOS และขึ้นไปทำ high ใหม่ และย่ออีกครั้งจะเรียกว่า higher low โอเคไหมครับ ก็คือเอาตัวนี้มาบวกกับตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ เอาตัวนี้มาบวกกันกลายเป็นสอง high อ่ะ trick การจำของน้านะ โอเค ไปดูตัวอย่างถัดไปครับ เหมือนกันครับ เมื่อราคาทำ high ทำ higher low ทำวันดีคืนดีเกิดราคาหลุดลงมา โบะต่ำกว่า higher low เป็น high มาตลอดทางนะครับ ต่ำกว่า higher low กลายเป็น CHoCH ทันที ตัวนี้จะกลายเป็น low ใหม่ เด้งขึ้นไปและหลุด low ลงมากลายเป็น BOS หมายความว่า CHoCH จะคือราคาที่ เป็นเส้นเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เป็นราคาที่เปลี่ยนโครงสร้างจากขาขึ้นจะกำลังจะกลับตัว จากขาลงกำลังจะกลับตัวขึ้นต่อไป ตัวนี้แหละครับในแนวคิดของ Smart Money Concept จะมองหาตัวนี้ก่อน CHoCH และก่อน BOS เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า CHoCH เมื่อไหร่เราประดักดักไปตีหัวเขา ดักไปตีหัวเขา หมายความว่าอะไร อันนี้จะเป็น H อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะกลายเป็น High ที่ต่ำกว่า High ก่อนหน้า และเมื่อไหร่หลุด BOS นี่คือแนวทางของ downtrend พอเข้าใจไหมนะครับ ไป และการ flip หรือถ้าเราเอาภาพสองภาพเมื่อสักครู่นี้มารวมกัน เกิด High เกิด lower high เกิด lower low เกิด lower lower high เกิด lower low เกิด lower high เกิด lower low ยังเป็น lower low อยู่เนาะวันดีคืนดี break lower low กลายเป็น high ใหม่ ตัวนี้จะเรียกว่า CHoCH และมีการย่ออีกครั้งจะเรียกว่า low และ break high the high เดียวหนึ่งหนึ่ง high เนี่ย เรียกว่าการเปลี่ยนเทรนหรือการเปลี่ยนโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนโครงสร้างเกิด CHoCH ตัวนี้มาแล้ว เพราะฉะนั้นสัญญาณที่จะรู้ว่าเราสามารถเข้าได้เทรดได้ตามทิศทางของราคา ทิศทางของโครงสร้างอยู่ตรงนี้เลยครับ หลักคิดนี้เลยเท่านั้นเองนะครับ เหมือนกันครับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ พอทำ high ขึ้นมาแล้วนี่คือการ low higher low และมีการหลุดลงมาตัวนี้จะกลายเป็น CHoCH ทันที ตัวนี้จะเด้งขึ้นก่อนหน้าและลง เมื่อไหร่หลุดตรงนี้ปุ๊บกลายเป็น BOS เพราะฉะนั้นสองสิ่งที่คุณควรจะต้องศึกษาคือ CHoCH กับ BOS นะครับจากประสบการณ์เทรดของน้าสิบกว่าปี สิบห้า ปีเนี่ยน้าบอกได้เลยว่าตัวนี้ครับสมควรอย่างยิ่งเพราะหากคุณเลือกทางหรือเลือกฝั่งได้ถูกต้อง คุณจะมีประสบการณ์การเทรดที่ถูกทางแล้วง่ายต่อการเทรดโอเค ทันนะ ไปต่อ วันนี้อาจจะเยอะหน่อยเพราะมันเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างราคานะครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้หลุดมาเป็น lower low break CHoCH ปั๊บ และที่สำคัญสามารถใช้ได้ทุก time frame สามารถใช้ได้ทุก time frame หมายความว่าอะไร คุณสามารถแกะ mapping structure ได้ตั้งแต่นะเคยแกะถึงจาก week day month week day สี่ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้านาที ห้านาที ลงไปถึง หนึ่ง นาที ถ้าคุณแกะและเข้าใจโครงสร้างในหัวคิดนี้ คุณสามารถเทรดเลิกเทรดได้ถูกทางนะครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นอ่ะนี่คือ high leg คืออะไร เราจะต่อเรื่องโครง advanced โครงสร้าง advanced โครงสร้างนะครับ Advanced Structure เดี๋ยวเราจะมี อี พี ถัดไป แต่ให้รู้ว่าในโครงสร้างหลักยังมีโครงสร้างรอง ในโครงสร้างหลักมีเรื่อง Swing Major กับ Swing Minor และ Swing Internal อ่ะ แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องโครงสร้าง เรื่องโครงสร้างหลักๆก่อนเท่านั้นเองครับผม อ่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้ละกันนะครับว่าหากเราเห็นกราฟและเราไม่ได้ถูก mark mark ราคาหรือ mark อะไร เรามาวัดมองด้วยสายตานะครับ มองด้วยสายตาและ mapping ราคา ตัวนี้เราจะขีด high ตัวจากตรงนี้ไปตรงนี้ ถ้าหากราคาเบรกขึ้นมา เราจะเรียกว่า CHoCH ครับ พอเขาเบรกขึ้น high มาตรงนี้เราก็จะขีด หากราคาเบรกขึ้นมาเราจะเรียกว่า BOS ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ BOS ตัวนี้ราคาลงมาและไม่หลุด low ก่อนหน้า โอเคไหมไม่หลุด low ก่อนหน้าเห็นเนาะ low เนาะ ตัวนี้เราก็ขีดละลากไว้เลยครับ ตัวนี้ก็คือ BOS เพราะฉะนั้นระหว่างทางกราฟมันไม่ง่าย ภาพเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ ที่ติดติดติดเมื่อไหร่เบรกคือ BOS break ขึ้นไปทำ high ใหม่ตัวนี้เรียกว่า BOS ย่อลงมาไม่หลุด low เก่า ตัวนี้ก็คือ BOS นี่คือตัวอย่างในการมองหา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก CHoCH BOS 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 โอเค ไป อีกหนึ่งตัวอย่างครับ น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายสำหรับการอ่านโครงสร้างราคา หากราคาทำ high มา นี่คือ low นี่คือ low ถูกไหมครับ ลงมาปึ้ง มีการยก low แต่ไม่ทำ high ใหม่ <coughs> ไม่ทำ high ใหม่และหลุด ตัวนี้เรียกว่า CHoCH และราคาจะถูก mark ต่อไปครับ เมื่อราคาไปจากตรงนี้และไม่ทำ high ใหม่ และหลุดลงมาเมื่อไหร่ ตัวนี้แหละครับ เส้นตัวนี้เรียกว่า BOS คือน้ำไม่ได้เอากราฟที่ดูง่าย ความเป็นจริงของตลาดมักจะเป็นแบบนี้ กว่าจะเบรกโครงสร้างราคามันก็ต้องสะสมกำลังกันละกันเนาะ โอเค และ SMC คืออะไร และมีประโยชน์อะไรในการเทรด สามารถเทรดได้ทั้งคริปโตและทองและก็หุ้นไทยนะครับ สิ่งที่ SMC หากเราเข้าใจโครงสร้างราคาแล้ว SMC จะหาจังหวะวางกับดักหรือวางจุดเข้าทำโดยที่มี stop loss แล้วก็จุด entry เข้าทำและดัก ดักในราคาแล้วสามารถรีดราคาหรือ อาร์ อาร์ ได้เยอะมาก นี่คือประโยชน์ในการฝึกเรียนรู้ของ ถ้าหากเราเข้าใจโครงสร้างซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งใน Smart Money Concept นะครับ SME SMC จะทำอย่างนั้นเราเพียงแค่รู้โครงสร้างและรอเข้าทำเหมือนกันครับเนี่ยครับ เราจะเข้าทำด้วย Demand Supply Zone ด้วยหลักการของ SMC แล้วตัวนี้เราจะวัด อาร์ อาร์ ได้ค่อนข้างสูง เราแค่รอซื้อถ้าเราอ่านออก Up Trend หรือ Down Trend แล้วโครงสร้างเป็นอย่างไร เราแค่หาจังหวะเข้าทำด้วยหลักการของ SMC ครับ โอเค นี่เหมือนกันครับ หากเราแกะกราฟแล้วเราเข้าใจเราวางกับดักนะครับ ใช้คำว่าวางกับดัก Demand Supply Zone และเราวาง อาร์ อาร์ หาจุดเข้าทำแถวบริเวณนี้ในโซน และ Stop Loss นอกโซน อาร์ อาร์ ที่เราได้เป็นแบบนี้นะไม่ได้หวังสูงนะนะหวังแค่นี้และมาเล่นรอบใหม่ และวาง อาร์ อาร์ ไว้เป็นแบบนี้ครับ นี่คือผลตอบแทนที่เราทำได้ในด้วยแนวคิดของ SMC เหมือนกันครับ และสามารถถ้าหากคุณศึกษาเชิงลึก คุณสามารถวางกรอบในการเทรด และวาง stop loss ไว้ อาร์ อาร์ ที่คุณได้ สามถึงสี่ เท่า สองถึงสี่ เท่า ธรรมดาน่าเห็นนักเทรดต่างชาติสามารถทำได้ถึง สามสิบ อาร์ อาร์ แปด อาร์ อาร์ สิบ อาร์ เป็นเรื่องปกติ หากคุณเข้าใจโครงสร้าง ไม่ต้องใช้ indicator ย้ำไม่ต้องใช้ indicator ไม่ต้องสับสนวุ่นวายในการเทรด indicator ใช้เพียงแค่โครงสร้างราคาเท่านั้น เนี่ยครับ โครงสร้างราคาที่เกิดขึ้น อาร์ อาร์ มันรีด อาร์ อาร์ ได้มหาศาลและความเสี่ยงจำกัดความเสี่ยง หากไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจ เราจะเสียแค่ หนึ่ง อาร์ อาร์ แต่หากเราได้ตามนั้น ฮิตได้ตามนั้น เราจะได้ อาร์ อาร์ ที่สูงมาก เพียงแค่เราอ่านโครงสร้างราคาให้ออก โอเค วันนี้นะ ขอเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปเรื่อง Advanced Structure คืออะไร มาคุยกันครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ